ก็เลยเอามาแต่มาล้างใช้ ความรู้ ความ
ชื่อนายจรุงเหล็กศรีนาคนะครับก็อยู่ที่นี่ก็บ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งเก้าหมู่สองนาป่า อำเภอเมืองเพชรบูรณ์นี่แหละก็เป็นประธาน วิสาหกิจ ชุมชนเกษตรแปรรูปหมู่สองนะครับทำในด้านของแปรรูป หลายอย่างสมุนไพรแปรรูปแล้วก็มีน้ำผลไม้แปรรูปนะครับแล้วก็มีข้าวเป็นข้าวกล้องงอกด้วยนะครับก็มีอยู่ตรงนี้ที่ที่เป็นผลิตภัณฑ์ของเรา ก็ต่อไปภายภาคหน้าก็จะเพิ่มผลิตภัณฑ์ต่อไปเรื่อยๆครับในโครงการที่เราวางไว้ก็จะเป็นในเรื่องของผักผงนะครับที่จะทำต่อไป วันนี้กลุ่ม วิสาหกิจแปรรูปได้มาทำกิจกรรม ในการปอกอ้อยเพื่อที่จะคั้นน้ำเตรียมส่งลูกค้าในวันพรุ่งนี้ ตัวนี้คือเครื่องขัดนะครับ สำหรับขัด อ้อย
อ่าครับผม ของดีตำบลนาป่า
ครับ
นี่ เราจะพัฒนาเป็นโอท็อปครับ
อืม
ส่งออก <laughs> ของดีของดีนาป่าครับของดีนาป่าบ้านเรา
ครับนี่คือสมาชิกของกลุ่มเรานะครับที่ร่วมกันทำกิจกรรมในในวันนี้ และนี่ก็คืออ้อยเตรียมที่จะคั้นน้ำกัน ส่วนทางด้านนี้ก็คือการใช้มีดปอก ส่วนหนึ่ง
แปรรูปแปรรูป
ครับหลังจากการที่เราได้ปอกเมื่อสักครู่นี้ก็มาถึงขั้นตอนการล้างนะครับ ด้วยอ่าง หลังจากนั้นแล้วนะครับก็จะมาสู่ขั้นตอนการ ผ่านะครับเพื่อที่จะเตรียม คั้นต่อไปนะครับการผ่านี้ จะเป็นการ คิว ซี อีกครั้งหนึ่งนะครับจะได้ดูใน ลำของอ้อยนั้นว่ามี แมงกินอยู่ตรงกลางไหมนะครับ หรือเป็นสีแดงเป็นไส้ที่ไม่ไม่ดีนะครับ เราก็จะคัดออกอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่คือขั้นตอนการเตรียมการ คั้นต่อไปครับ น้ำตาลแบบโอ้โหใช้เวลาเจ็ดชั่วโมงนี่เคี่ยวนี่กว่าจะได้นี่ไม่ไม่คุ้ม
อ่า
เพราะปกตินี้ น้ำอ้อยสดนี้ผมจะขายลิตรประมาณสามสิบบาท
ครับ
ลิตรนึง แต่นี้ผมลองทดลองดูว่ายี่สิบลิตรเนี่ย ใช้เวลาเจ็ดชั่วโมงเนี่ยเหลือเหลือน้ำอ้อยแค่สองกิโลครึ่ง
โอ้โห
มันไม่คุ้มกันไง
เออ
ก็เลยไม่ทำก็จะทำในในเรื่องของไซเดอร์กับไซรัป
อืม
แล้วก็ไวน์ ไวน์ไวน์ก็ทำอยู่ไวน์
อืม
ทำไวน์แล้วก็มีการ เอ่อทำบ้างในเรื่องของพวกเหล้าเหล้าอ้อยอ่ะ
อ่า
ก็ทดลองทำแล้วก็ให้เขาชิมชิมดู
ครับ ครับ แล้วตอนนี้กลุ่มยัง อ่าขาดอะไรอยู่บ้างครับเนี่ยในการที่จะต้องมีการพัฒนา
เอ่อจริงๆของกลุ่มของผมเนี่ยมันก็ขาดขาดทุกอย่างเพราะว่าในส่วนต่างๆเนี่ยที่ผมทำเนี่ยอย่างในเรื่องของโรงอบเมื่อก่อนเนี่ยผมจะทำทำเป็นโดมใช้พลาสติกเนี่ยอบ
ครับ
สมุนไพรผมจะใช้พวกที่สมุนไพรผมสี่สหายนะมันจะมีตะไคร้ใบเตยมีหญ้าหวานมีดาวอินคานะฮะ
อืม อืม
ส่วนหญ้าหวานกับดาวอินคาดาวอินคามีอยู่หญ้าหวานตอนนี้มันมันผม แต่ต้องการคือตู้อบ เพราะว่าอย่างหน้าฝนอย่างเงี้ยถ้าผม มันทำได้อะ
อืม
มันจะดีในเรื่องของพวกอบสมุนไพรอบอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอบประมาณอบอ่าแสงอาทิตย์อย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่เอ่อน้ำอ้อยน้ำอ้อยผมก็จะมีคือเอ่อจะมี หน่วยงานหน่วยงานที่เป็นงานที่มีงานอีเวนต์นะฮะตอนนี้ผมจะทำเป็นเป็น pre-order ก่อน
อืม
ส่วนในเรื่องขายทั่วไปก็จะให้จากโลดเขาขายตามตลาดแต่ก็ไม่เยอะอันเนี้ย ไม่เยอะเพราะว่ายิ่งช่วงหลังมานี่มันมันไปวางขายแล้วมันเพราะว่าน้ำอ้อยเนี่ยมันทำแต่ละครั้งเนี่ยอย่างน้อยมันต้องทำร้อยขวดขึ้นไปอ่ะมันถึงจะคุ้ม
ครับ
ถ้าทำไม่ไม่ไม่ถึงร้อยขวดนี่มันมันก็ไม่คุ้มอ่ะเพราะผมส่งอยู่แปดบาทเขาไปขายสิบบาท
อืม
ขวดขนาดสองร้อยมิลลิลิตร อ่ะ
อืม
นะครับ แล้วก็ในในในส่วนของพวก งานพวกงานอีเวนต์ต่างๆเขาก็สั่งมาเป็นออเดอร์ละห้าสิบสองร้อยอะไรแล้วแต่เขา ผมก็บอกเขาว่าอย่างอย่างน้อยก็สั่งเพิ่มอีกร้อยร้อยตัน มันมันก็ไม่ได้เยอะ สั่งไว้กินบ้างอะไรบ้างอย่างนี้นะครับ แต่เมื่อก่อนตามหน่วยงานต่างๆพวกเสน่ห์เลยพวกพาณิชย์พวกอ่าเรื่องต่างนี่ผมก็จะเอาไปส่งเขาคือโทรสั่งว่า pre-order ว่าเจ้านี้เอาเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ผมก็ไปส่งเขา